เฮ้ย ล่า
เฮ้ยนี่มันหม้ออะไรเนี่ย
งั้นเอากลับกันปิ่นมุกเนี่ยน่าจะเป็นหม้อศักดิ์สิทธิ์นะ
หม้อของฉัน
โอ้โหได้หม้อกลับบ้านน่าจะดีแล้วปิ่นมุก ปิ่นมุกเราจะไปเล่นแม่เหล็กแรงสูงที่ไหนอะ
ก็นี่ไงตรงหนองน้ำตรงเนี้ยมีประวัติว่ามีของสมบัติเยอะแยะเลยนะ
จริงเหรอปิ่นมุกไปกันเลย เฮ้ยแต่นี่มันน้ำลึกไม่ใช่เหรอปิ่นมุกฉันกลัว นี่
เฮ้ยกลัวนักเหรองั้นก็ลงไปสิ
เฮ้ยปิ่นมุกอย่าเล่นแบบนี้นะเดี๋ยวผีผลักอ่ะ
เธอคิดว่าผีมีจริงงั้นเหรอถ้างั้นวันนี้จะต้องดูได้เบาะแสเกี่ยวกับผีแน่นอนด้วยแม่เหล็กแรงสูง
เฮ้ย โหไม่ได้อะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยมาที่ฉันเธอดวงไม่มีหรอก ล่า เหมือนมีอะไรติดเลยอะใบหยก
ไหน
เฮ้ยนี่มันหม้ออะไรเนี่ย
งั้นเอากลับกันปิ่นมุกเนี่ยน่าจะเป็นหม้อศักดิ์สิทธิ์นะเธอเนี่ยเก่งจริงๆเลย
งั้นปะกลับบ้านกัน
หม้อของฉัน
โอ้โหได้หม้อกลับบ้านน่าจะดีแล้วปิ่นมุก
ใช่ใช่กลับบ้านแล้วไปเปิดดูกัน
อ้าวเด็กๆไปเอาอะไรกลับมาเนี่ยลูก
คุณแม่
หม้อปริศนาค่ะดูดได้จากแม่เหล็กแรงสูงที่แม่ซื้อให้
ไม่ดีนะลูกไปเอาของประหลาดมาเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ว่าเราหรอก
เจ้าของอะไรคะแม่หนูไปเก็บได้จากใต้น้ำอ่ะเจ้าของอะไรอ่ะไม่มีหรอก
ไม่มีก็ไม่มีอ้าว นั่นใครอ่ะไม่ใช่เจ้าของเขามาตามเหรอ
เฮ้ยก็ไม่เห็นมีใครนะแม่
เฮ้ยปิ่นมุกใบหยกเป็นอะไรลูกปิ่นมุกใบหยกลูกแม่ หนูเป็นอะไร เกิดอะไรขึ้นกับหนูเนี่ยปิ่นมุกใบหยก
ดื่มเหล้ามันขมมาดื่มนมกันดีกว่า ต่อให้จะเสียน้ำตาแต่ร่างกายเรามันต้องดีก่อน ดื่มเหล้ามันขมมันไม่ดีหรอกน้องๆปิดไฟแล้วดื่มนมนอนรับรอง